ครับ สวัสดีครับ <laughs> ผมอาจารย์ปอเทพสถิตย์สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูเรามาพยากรณ์วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สามสิบ เมษายนกัน ผู้ที่เกิดราศีธนูนั้น เป็นไฟ แต่เป็นไฟที่ให้คุณประโยชน์ ในช่วงวันเวลานี้นะ คือทำให้อาหารสุก ทำให้ร่างกายอบอุ่น เป็นไฟที่ให้แสงสว่าง ดวงของท่านนั้น เขาบอกว่าจะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ท่านจะได้เงินเก่าเงิน เงินจากในในอดีตที่ท่านทำไว้ งานในอดีต เงินจากคนเก่าญาติพี่น้อง ท่านจะได้เงินตรงนั้นนะครับ ด้วยบุญบารมีของท่าน โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่มีฐานะใหญ่กว่า ผมพยากรณ์เลยนะ มีโอกาสได้มรดกครับ มีโอกาสได้ทรัพย์สิน และเป็นไปได้สูงมากสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู ผู้ที่เกิดราศีธนู บางครั้งเนี่ย ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ที่ท่านดูเทปของเราหรือดูการไลฟ์สดของเราเนี่ย อาจจะอึดอัดขัดข้องใจบ้าง หวานอมขมกลืน น่าชื่นอกทม ทนครับ ทน เขาบอกว่าถ้าคุณบินไม่ได้ ก็ให้วิ่ง ถ้าคุณวิ่งไม่ได้ก็ให้คุณเดิน ถ้าคุณเดินไม่ได้ก็ให้คุณคลาน คุณทำยังไงก็ได้ครับ ให้ชีวิตเดินไปข้างหน้า สำเร็จแน่นอน เพราะดวงคุณดี สวัสดีครับ